สวัสดีค่ะ วันนี้กับข้าวบ้านเราจะมารีวิว บะหมี่จีนรสซุปกระดูกหมูนะคะ รสน้ำซุปกระดูกหมู ใน1คัพ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ เปิดเข้ามาก็จะมีผงซุปที่เป็นผงนะคะ แล้วก็มีน้ำส้ม อันนี้ก็คือ ซุปรสหมูนะคะ ซุปรสหมูรสกระดูก อันนี้คือเครื่องตุ๋นนะคะ แล้วก็จะมีถั่ว แล้วก็จะมีเส้นค่ะ ใน1คัพเขาก็จะมีส้อมมาให้ด้วยนะคะ เราก็จะต้มน้ำค่ะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ให้พอประมาณก่อน จากนั้นเราก็จะใส่พวกเครื่องต่างๆ เครื่องตุ๋นนะคะ ปล่อยให้เดือด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงซุปนะคะ พอใส่ผงซุปแล้วก็จะใส่ ซุปเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นซุปรสหมูนะคะ ก็จะเป็นแบบเปียกๆนิดนึงนะคะ เป็นข้นๆเปียกๆค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไป ในซุปรสหมูนี้เขาบอกว่าเป็นเส้นมันฝรั่งนะคะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆจน เส้นของเรานุ่มดีค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อย เราก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ แล้วก็ชิมดูว่า ถ้าใส่น้ำเยอะกลัวว่ารสชาติมันจะไม่กลมกล่อมนะคะ มันจะใสไป เราต้องค่อยๆเติม พอเส้นของเรานุ่มดีแล้ว เราก็จะจัดเทใส่ชามได้เลย จากนั้นเราก็จะเติมถั่วลงไปนะคะ ถั่วที่เขาให้มา แล้วก็เติมน้ำส้ม ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็อย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ จากนั้นเราก็เติมไข่ต้มค่ะ ต้นหอมผักชี ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ อร่อยมาก นุ่มละมุนนะคะ เส้นเหนียวดีค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ